ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะระดมกวาดล้างแก๊งต่างด้าวอุ้มลูกขอทานพบว่าเป็นแก๊งต่างด้าวเดิมนะคะเคยจับมาแล้วหลายครั้งค่ะแต่ก็ไม่เข็ดหลาบอ้างว่ารายได้ดีค่ะ พันตำรวจโทกวินวัฒน์อารยะสุริวงศ์รองกำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองชลบุรีนำกำลังชุดสืบสวนและอาสาสมัครตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะเข้าปิดล้อมตรวจค้นแก๊งขอทานชาวกัมพูชาขณะที่พักอาศัยภายในห้องแถวแห่งหนึ่งนะคะย่านชุมชนวัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้จังหวัดชลบุรีค่ะโดยการจับกุมในครั้งนี้สามารถควบคุมตัวหญิงชายชาวกัมพูชาได้ทั้งหมดสิบคนค่ะแยกเป็นคนพิการสองคนเด็กวัยทารกไปจนถึงอายุสิบขวบอีกเก้าคนรวมทั้งหมดสิบเก้าคนขณะที่ใช้ชีวิตตามปกติอยู่บริเวณหน้าบ้านค่ะขณะบางส่วนก็เปิดแอร์นอนหลับอยู่ภายในห้องแถวอย่างสบายใจจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าเป็นบุคคลหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายจำนวนห้ารายเป็นคนต่างด้าวอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือการอนุญาตทั้งสิ้น จำนวนสามรายขณะที่อีกสองรายมีหนังสือเดินทางและวีซ่าถูกต้องตามกฎหมายส่วนเด็กที่เหลือเก้ารายพบว่าเป็นบุตรหลานของชาวกัมพูชาค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้ประสานบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชลบุรีและศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดชลบุรีรับแม่เด็กสองคนพร้อมกับตัวเด็กเก้าคนที่รับว่าเป็นลูกไปดูแลคุ้มครองที่บ้านพักเด็กเป็นการชั่วคราวค่ะก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายและผลักดันส่งกลับประเทศต้นทางในลำดับต่อไปตามรายงานระบุว่าผู้ต้องหาชาวกัมพูชากลุ่มนี้ล้วนเป็นแก๊งต่างด้าวอุ้มลูกขอทานและที่สำคัญเป็นผู้ต้องหาหน้าเดิมๆค่ะเคยถูกตม.ชลบุรีกวาดล้างจับกุมมาแล้วหลายครั้งโดยบางรายจับตั้งแต่เด็กยังตัวเล็กๆจนทุกวันนี้โตเข้าสู่วัยเรียนแต่ก็ยังแอบลักลอบเข้ามาพร้อมกับลูกๆนะคะกลับมานั่งขอทานในเมืองพัทยาค่ะอ้างว่ารายได้ดีค่ะ